ตายกูตายกูตาย
โอ้โอ้ พี่แบบนี้ไม่ได้
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
จะฟ้องป้ามึงเดี๋ยวก่อน
เอาคนขับหายไปไหนอ่ะ
นี่ไง ไม่เห็นเหรอ
แล้วป้าเจิดอะป้าเจิดอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ทวิตหาเลยทวิตหาเลยนะเจอ
ทำไมทำไมกอซ่ามีโทรศัพท์ได้ไงอะ
โอ้พี่กอซ่าโอ้
มันมีให้อยู่แล้วอ้าวทำไมเตอร์ทำไมอะทำไมอะ
พี่กอซ่าจำเติมไม่ได้เลย
ฮะเตอร์เตอร์ไหนอะ
เสียใจว่ะ
ใครวะอ๋อ
ไม่ไม่กูไม่กูไม่รู้จักสักคนอ่ะ
มันนานแล้วหรือเปล่ามันนานแล้วหรือเปล่าเราเจอกันนานแล้วใช่ไหม
ก็ไม่นานนะก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ
ใครวะ
เห็นจะเหมือนเตอร์จำสาวได้ทุกคนอะ
เตอร์เตอร์ไม่สำคัญไงเตอร์
อ่ะโอ้โหสวยเกินพูดกันไปหรือเปล่า
เออเองจำมาเองไม่สำคัญไงเขาเลยไม่จำ
เฮ้ยไอไอบูโน่ไอเด็กกินผม
เออไอโบไอโบโน่น้องตัวเองแหละสรุปพี่กอซ่าจำเติมไม่ได้จริงดิ
เอาใครเจอกันที่ไหนนะ
เคยเคยเจอกันที่ซัมเดย์ค่ะลูกบาจอนไง
ลูกพี่จอเนี่ย
อ๋อจำได้แล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่คือจำได้ใช่ป่ะ
ก็ตอนนั้นเราเจอกันแค่ครั้งเดียวเองก็เลย
ขับรถอ่ะ
จำได้ไง
ไอไอบูโน่ไอเด็กกินผม
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
ไปขึ้นรถไป
ขึ้นรถ
ครับ
ครับ
ตายกูตายกูตาย
โอ้โอ้ พี่แบบนี้ไม่ได้
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
จะฟ้องป้ามึงเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยโอ้อวสานหู
ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
อวสานหูกูแตกหูกูไปแล้วหูต้องหาหมอนะคะพี่สวยไอ้อวสานหูเอาคนขับหายไปไหนอะ
นี่ไง ไม่เห็นเหรอ มีตาป่ะ
ตายไอเด็กนรก
อ้าว
อ้าวไอเด็กนรกขับรถได้ยังไงไอเด็กนรก
ทำไมอะมีใบขับขี่
โอ้โหห้าวนั่นนี่มันเด็กเป็นเล็กห้าวนั่นนี่
มีใบขับขี่อะครับ
เอ๊ะเด็กเกินปุยมุย เกินปุยมุยเขาวัดส่วนสูงให้ได้ด้วยอ่ะเนี่ยเป็นลูกกอกอ่ะ
อ้าวลูกกอกอะไรเฮ้ยพูดดีๆน้องสาวน้องสาว
ดูยังไงก็คือลูกกอกใคร ใครใครเป็นน้องใครเป็นน้องเธอ
น้องสาวพูดดีๆครับ
ไม่ใช่น้องเธอไม่มีน้องชายนะ
นี่ไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบให้สวยหรอกน้อง
โอ้ก็มาดิคะเป็นลูกกอก ก็มาดิคะเป็นลูกกอก
พูดอีกทีนี่พี่ไม่ไว้หน้าแล้วนะ
ใช่หรอ กลัวจังเลยอะพี่สวยอะกลัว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  พี่สวยหนูกลัว
อ้าว จ้า บอกว่าอย่า
ไอ้เหี้ยพกปืนพกปืนมาเลย โอ้ โอ้รักหล่อหยอกเล่นนะ โอ้ โอ้ครับ โอ้
จะแย่งรถเหรอ
โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ ที่นี่กดอีโมดอะไรอ่ะ
เอเก้า
เดี๋ยวก็โดนต่อยหรอกมาแย่งรถเล่นน่ะ
โอ
หาถึงเหรอ
้ โอ
อ้าว้อ้าวอ้าวอ้าว
กระจกก็มองไม่เห็นน่ะแล้วถ้าไปขับรถนี่มันอันตรายนะรู้เปล่า
ขอต่อตัวเตะหน่อยได้เปล่าอ่ะ
ก็มาดีสัตว์
อ้าว
เฮ้ยก็มาทีครับน้องน่ารักจังเลยนะ
เกินไหมบ้าเกินไหมบ้าเกินไหมบ้า
อะไรไม่ได้พูดอะไรเลยครับน้อง
น้อง แต่ก็ไส้แตกหรอกดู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 
โอ้ กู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 อยากให้แตกจังเลยอ่ะ
ดู ดู
อยากให้แตกจังเลยอ่ะ
คิดว่ามันยิงไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเอาปืนเอาขโมยปืนพ่อมาเล่นปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่ปืนพ่อครับปืนผมไม่หรอก
โอ้ใช่หรอถือไหวอยู่นะวางหน้าหัวทิ่มน้อง
ไหวสิทำไมถึงไม่ไหวอ่ะ
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
นี่รู้หนาชื่ออะไรกันหรอ
บูโน่จำสวยๆไม่ได้เหรอ
จำจำได้ลูกของแม่ผ่องใส
ของสี
ใช่เหรอ
ของใสแล้วมันหัวเองหรือเปล่า
ใช่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยไปผิดคนเปล่า
เอาเฮ้ยเราทำเราไม่สวยทำไมก่อนนะหนูเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ่ะก็ ถ้าพูดอีกก็จะโดนอย่างนี้ไง
ใช่หรอโดนอย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ยหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
จะไม่ไว้หน้าพี่สวยๆแล้วนะ จะหาว่าบูโน่ไม่เตือน
โอ้ขอโทษได้ไหมไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษครับโอ้งอนงอนหรอดีกันดีกัน
รับคำขอโทษเป็นเงินสด
ไม่มีเว้ย ไม่ต้องเอา
เอาขนมเอาขนม
ไม่มีเพิ่งเข้ามาเอาอะไรมามี
มีขนมมาในกระเป๋ามีเปล่า
จะไปไหนกันน่ะ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ ตามหาคนชื่อเจิดอ่ะเขาอยู่ไหน
นี่นี่นี่ดูนี่
ฮะ
เห็นตรงพื้นไหม
มีอะไรโชว์อะ
เค โอเค ได้ดิ
ยืนหนึ่งยืนตึงไง ยืนหนึ่งยืนตึงบอกให้แล้วบอกแล้วว่าดูดีๆเนี่ย
ดูแล้วเนี่ยมันก็กระเด็นออกไปเลยอะ
เออไปไปไปนั่งรถเล่นกันดีกว่าไป
โอ้ยหนูว่าเด็กคนนี้แม่งไม่โตอ่ะพี่แม่งตาย
กาซ่า
ได้ยินนะ
ก่อน ฮะอะไรกระซิบกระซิบได้ยินได้ไงกระซิบ
ได้ยิน ได้ยินอะไรโตโตอะไรโตโตเมื่อกี้
กระซิบ หมายถึงว่าเด็กคนนี้แม่งโตไวดีเนาะเนี่ยน่ารักเกินไปแบบเกินไปมุย
กาซ่าพูดแบบนั้นแหละ
แต่นี้น่ารักที่สุด
ใช่ครับจริงๆธรรมดารู้อยู่
รู้อยู่สบู่ไทย
บูโดบูโดมี
ฮะ
บูโดมีคาถาแบบแบบที่แบบให้เป็นเหมือนบูโดเปล่าอ่ะ
คาถาเหรอ
ใช่อยากเป็นเหมือนบูโดอ่ะคาถาพระบิดาไง
One hour later.
อันนี้มันต่อยเราอ่ะ
เฮ้ยมันต่อยทำไมวะเฮ้ยเหิมเกิมนะเองอ่ะตายไปซะ เฮ้ย เฮ้ยมีปืนได้ไงอ่ะ
จ้า
เออใจเย็นครับพี่ชายพี่ชายใจเย็นครับ
คุยกันดีๆดีกว่า
มีอะไรค่อยๆคุยกันดิ
ผมไม่อยากทำร้ายพี่
เออจริง
มีแค่ปืนทำอะไรได้วะ
โห เฮ้ยมันดูดุอ่ะเออตายไปซะทุยทุยทุย
กระทืบมึงไงนี่
ทุย
นี่ไงโดนกูต่อยปากนี่
ทุย ทุย
นี่ไง
ว้าย
เฮ้ยเอ้ย
ว้าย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 ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนไอ้กระจอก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  ไอ้กระจอกไอ้กระจอกแต่ เออเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นกูอันนั้นกูมึงต่อยกู เฮ้ยเฮ้ยสู้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอ่ะมันสู้มันเหิมเกิมมันเหิมเกิมฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ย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 
เออให้รู้ซะมั่งใครเป็นใครถุยเป็นไงเป็นไงกูเทพปะ เป็นไงเป็นไง
เท่เลย
เออธรรมดาครับเธอ
อุ้ยโหดมาก โหดมากเลยตุ่น
ฮะ ฮะอะไรนะ
ไอตุ่น
ไม่ชื่อตุนไม่ชื่อโซฮี แล้วแล้วคนนี้คนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรดีคิดไม่ออกชื่ออะไรดี
โซฮีกับกับกับอะไรดี
เซอร์ไฮ
กูจะจับมึงไปปิ้ง
ไม่ไรหรอก
โดนฟ้าแล้ว
ทำไมเขาเรียกว่าไอ้ปิ้งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระทืบมัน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  กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมัน
เฮ้ยอยากให้ต้องสั่งสอนได้ปะฮะเหนื่อยนะเนี่ยเฮ้ย โอ้เกินไปเองก็ยอมไปก็จบแล้วเนี่ย
ลุมกระทืบมัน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 
แล้วกูมีแต่หมัดไอ้เหี้ยอาวุธกูก็ไม่มี โอ้แล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
สู้ๆสู้
โอ้กระทืบเหรอ
ตายแล้วเนี่ยแค่กระทืบก็ตายแล้วเนี่ย
โอเคกระทืบกระทืบ มันไม่ถือแขนกูสั้น โอ้มันไม่ถึงครับเนี่ยเฮ้ย ตายตาย กลัวตาย
ตายเลย
ไม่ใช่มัน
อย่ามาเก่งกับพวกเราเข้าใจเปล่า ฮะ
จริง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 จริติงติงติง
จะมากินพวกเรา นี่แหละ จะจับพวกเรากินก็ต้องเงี้ยมันบอกว่าจะจับเรากินจับปิ้งย่างอะไรเขาก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเกินไปเปล่า
กูไม่ตัดคอมแน่
เอ้าเอ็งไม่ได้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเด็กไอเด็กขี้แค้นไอเด็กขี้แค้นไอเด็กขี้แค้น เย้เล่นลิ้นด้วยเฮ้ยเล่นลิ้นด้วย
ไอ้นี่เล่นน้ำลาย
ไม่ไปยิงมันเลย เฮ้ย พี่ไปดีกว่าพี่จะตายฟรีนะเอ้า
อันนั้นกูหรือเปล่าที่ยิงอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยกระจอกว่ะจริงจริงจริงกระจอกไปเลยอย่าอย่า
มายุ่งกับผมทำไมอ่ะ
เอออย่าอย่าอย่าไปเล่นด้วยเลยมันกระจอกเกินไป
เออพี่ไปยุ่งกับผมทำไมเนี่ย
พี่ยุ่งไปพี่ก็ตาย
ไปเถอะ
เฮ้ย
อยู่ดี
เอาตายแล้วเนี่ย โดนยิงตายเลยอ่ะ เราไงกับมันเนี่ยอุ้มเอ๋อเลยไหม
มันจะดีเหรอ
เดี๋ยวเขาจะด่าวะเนี่ย
เออ
เขามีเคสอุ้มกันอยู่ด้วย
เผาเผา เผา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 ใช่ใช่ใช่เราแบบตายแล้วต้องเผา
เขาเหรอ อ๋อ
แบบว่าเก็บซากเก็บซากใช่
โอ้เล่นน้ำมันเหรอ
ใช่มีเปล่ามีเปล่า เองมีเปล่า
น้ำมันเหรอ
โอ้วิ่งเร็วเหลือเกิน ไอเด็กผี โอ้สภาพเราก็ไม่ได้ต่างเลยนะ
สวดสวด
ไม่เอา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 
ซอยนี้ซอยนี้ซอยสวดหน่อยสวด
ตังอังกระมังกระตังมันโนกุมโนจะมาดีกุมโนไม่โนกุมาเสีย
อะไรอ่ะ อะไรสวดอะไรอ่ะ สวดอะไรอ่ะ
อ้าไฟไหม้ไฟไหม้
ตายไหม
เออไม่ตายไม่ตาย
ตายไหม
เรียบร้อย ถามมันเรียบร้อยแล้ว
ไปสู่คตินะ
มันน่าจะสู่สุคติแล้วแหละ
เอาเฮ้ยแม่งเกิดแล้วอ่ะ
อยู่มังกะตอ
เอาไปไปโอ้ยมันยังไม่เลิกเลยไป
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone.